สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมพา FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็นะครับผู้รักในนะครับการเลี้ยงงัวหรืออยากจะได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่นะครับกลางทงเลยพี่น้องนะครับผมกลางทงหน้านะข้างป่าอ้อยครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับคุณแม่เพิ่นว่าเลี้ยงงัวอยู่กลางทงนะครับเป็น FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮามื้อนี้มีงัวหลายตัวนะครับเข้าหน้าแล้งก็หาคนไปเลี้ยงซอยจักหน่อยครับพี่น้องมันหลายตัวนะครับผมคุณแม่เพิ่นก็เลยว่าอยากให้ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเอาไปซอยเป็นสื่อกลางจักหน่อยนะครับหามี FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานที่เบิ่งคลิปติดตามในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานี่แหละครับกำลังหางัวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวทักทายคุณแม่เพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับคุณแม่
แม่อ้อมบ้านหนองพอกแวนตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผมเบอร์โทรแม่เบอร์ใดก็ครับ
0848799321
เอาผมนับเบิ้งอยู่นี่เบิ้งด้วยสายตาผมว่ามี10ตัวขึ้นนะครับผม10กว่าตัว
เปิด8ตัวนี่แหละ
ที่เปิดแบ่ง8ตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ
ที่เหลือเอาไว้เป็นถาเลี้ยงคือกันอยู่ในคอกก็มีอีกหนึ่งคู่แม่ลูกครับพี่น้องเพิ่นว่าบ่ได้เอาออกมานะครับผมมีลูกน้อยอยู่พุ่นนะครับผมเอาสำหรับผู้อยากจะได้ต้นคลิปเดี๋ยวให้แม่อ้อมพาเบิ้งนะครับงัวทองก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับผมเอาไปเบิ้งแม่ทองก่อนนะครับผมเอาสำหรับข้อของคุณแม่ก็อยู่ศรีละภูมินะครับพี่น้องทางตำบลโพธิ์ทองนะครับผมอำเภอศรีละภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็สิว่าตรงๆก็คือสุดเขตติดกับอำเภอหนองพอกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่แรกนะครับเป็นงัวแม่ทองทองที่เดือนแล้วแม่
5 เดือนค่ะ
ท้อง5 เดือนก็พอได้ครับ
อันดามันตรวจท้องแล้วเรียบร้อยค่ะ
ประกันท้องเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ท้องกับ DB อันดามันนะครับผม DB 1/201นะครับพี่น้องนะครับ DB อันดามันครับพี่น้องนะครับของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับตรวจท้องประกันท้องให้ท้องที่ใดค่าท้องแม่
ท้องที่สองค่ะ
สองค่าทองนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่ท้องสองค่าทองส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
148ค่ะ
148บวกนะครับผมเอาแม่ที่เรียกแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับเอางัวทองไปเลี้ยงสำหรับผู้กำลังหางัวทองนะครับพี่น้องนะครับผมหลายไปได้ละแม่ เปิดไว้
65,000ค่ะ
60,000กับอีก5,000 บาทครับพี่น้อง
ต่อได้ค่ะ
ต่อรองได้เนาะแม่เนาะ
จ้าส่งฟรี100 โลค่ะ
เอามีแต่ส่งให้อยู่แม่ให้ได้อยู่เนาะ
จ้า
เอาอันนี้คุณแม่เพิ่นว่าเอาแถมส่งฟรีให้สักก้อน100 โลนะครับไกลก็นั่นก็จังคุยกันเอานะครับผมแต่ว่าเพิ่นยืนพื้นไว้ให้ก็คือส่งฟรี100 โลครับพี่น้องนะครับทองกับดีบีอันดามันเด้อครับพี่น้องแม่นี่เอาแม่ทองแม่ที่แรกผ่านไปครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ทองแม่ที่สองครับพี่น้องนะครับเอาตัวไหนครับแม่
นี่น่ะตัวสองยืน
เอานะครับแม่สองยืนอยู่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับแม่ทองแม่ที่สองนะครับตัวนี้ก็เป็นทองคือกัน
ท้องค่ะ4 เดือน
4 เดือนแล้วครับพี่น้อง
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
เอานะครับทองกับที่เด็ดเลยครับพี่น้องนะครับอเมริกา 779 นะครับของกามปูฟาร์มพันธุกรรมสโมกกิ้งกัน 109/7 ครับพี่น้องนะครับของกามปูฟาร์มเนี่ยพี่น้องนี่หลอดสีฟ้าๆนะครับผมเอาตรวจเรียบร้อยผสมเดือนพฤศจิกา65 ลูกที่ไหนค่าทองละแม่บัดนี้
ลูกสองค่ะ
สองค่าทองนะครับตัวนี้ก็แดงแล้วก็โบดครับพี่น้องนะครับยืนนิ่งรับตามือๆนะพี่น้องเชื่องดีนะพี่น้องงัวแม่นี่นะครับผมบ่ตื่นนะครับผม เอาเล่าลางก็งามครับพี่น้องนะครับชีดลางก็สวย นะครับส่วนสูงแม่ประกันให้ร้อยเท่าไรครับ
145บวกค่ะ
145บวกนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับงัวผูกลามนะครับกินหาการโรงกลางคาพี่น้องเอาไปเลี้ยงไม่ต้องกังวลนะครับบ่แม่นงัวฟาร์มเลี้ยงอัดอาหารแน่นอนแบบธรรมชาติเลยครับพี่น้องนะครับหลายไปได้เลยแม่ตัวที่2เปิดไว้
55,000
55ตำนี้มีหม่องไหนบ่แม่
บ่จ้ะ
เอานะครับตำนี้นะครับติงบ่มีนะพี่น้องนะครับเอาให้เบิ้งนะครับบ่มีติงนะครับผมเอาหลายท่านก็วนเรื่องนมติงนะครับบ่มีผลเนี่ยพี่น้องสำหรับผมสำหรับมุมมองของผมว่าบ่มีผลนะครับให้นมลูกได้คือเก่านะครับผม
บ่มีอ่ะ
เอาย้ำราคารอบนี้นะครับแม่ที่2เปิดไว้ที่
55บ่
55,000เนาะนะครับ55,000ประกันท้องให้ครับพี่น้อง นะครับผมท้องกับอเมริกา79ครับพี่น้องยกคู่ไปก็ได้นะครับมีราคาพิเศษให้เนาะแม่เนาะ ใครอยากได้ยกคู่นะครับก็ทักหาคุณแม่อ้อมมาได้นะครับเบิดไปแม่งัวทอง
ยังอยู่สองแม่เนี่ย
เหลือที่2ตัวเนาะนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งแม่ลูกกันครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นสาวท้องแรก นะครับ
สาวท้องแรก
จักเดือนละแม่ในท้องเพิ่น
4 เดือนค่ะ
4 เดือนครับพี่น้องนะครับสาวท้องแรกท้อง 4เดือน
โอ้ยยังก่ะ2 เดือน2 เดือนกว่า
ท้อง2 เดือนนะครับ
2 เดือนกว่า
ท้อง2 เดือนกว่าๆนะครับ
มันหลายใบเนาะ
เอาก็พอได้ละครับบัดนี้
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเนาะพ่อเนาะเอานะแม่เนาะไม่ขึ้นนะครับผม
2 เดือนกว่า
นะครับผม409ครับพี่น้องไม่ขึ้น409เป็นลูกของอาร์คิเทคโต920นะครับพี่น้อง นะครับสายแม่เป็นเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์169นะครับผมHK นะครับ นี่ครับพี่น้องของวิไลฟาร์มนะพี่น้องพอพันธุ์ตัวนี้ประกันท้องให้เนาะแม่เนาะ
ประกันค่ะตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอานะครับ ผสมมกรา66นะครับตรวจท้องเรียบร้อยส่วนสูง100เท่าไรแม่
140บวกค่ะ
140บวกด้วยครับพี่น้องเรื่องส่วนสูงเพิ่นนะครับผม เอาฟังราคาในบัตรที่นี่สาวหน่อยตัวนี้
เปิดไว้55ค่ะ
55,000ครับพี่น้องเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับผมเอาเป็นแม่ขึ้นไม่นะครับผมสดไม่แน่นอนครับพี่น้องนะครับมีลูกให้อีกได้หลายโตนะครับนิสัยเชื่องดีเอาจับใบได้ครับพี่น้องผูกลามเป็นเสือกสนตะไคร้ให้เรียบร้อยเอาไป นะครับเลี้ยงผูกลามได้สบายไม่ต้องกังวลครับพี่น้อง งัวกลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเสียกของขาแน่นอนเป็นเสียกทุกโตนะครับเอาหยับราคาเราเลยนะครับเปิดไว้ที่
55ค่ะ
50,000กับอีก5,000ครับพี่น้องนะครับอันนี้แม่อ้อมเพิ่นงัวเพิ่นเองเปิดราคากำหนดเองครับพี่น้องนะครับงัวทองแต่ละตัวกับ55,000นะครับตัวที่แรกเท่าไหร่ก็แม่
65,000
65,000ครับพี่น้องกลุ่มนี้ยังต่อรองได้อีกทุกตัวด้วยครับพี่น้อง ไม่ต้องกังวลในเรื่องของคุณภาพนะครับอยู่นี่เพิ่นใส่หมอตรวจอัลตราซาวด์ทุกตัวนะแม่เนาะ นะครับเอาตัวต่อไปอันนี้เป็นงัวโบดนะแม่เนาะ
ค่ะ แม่โบดตรวจท้องแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่โบด ตัวท้องนะแม่เนาะ
จ้าตรวจท้องแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวโบดครับพี่น้องเป็นขาวโบด
2เดือน
สูงร้อยเท่าไรแม่
สูง 145 บวก
145 บวกนะครับ มีลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกตัวสองในท้องค่ะ
สองคาท้องเนาะแม่เนาะ สองคาท้องนะครับพี่น้อง แม่นี่นะครับ
มันอยากตื่นแน่
กับพ่อใดนะครับ
วีโก้ 2 ล้าน
วีโก้ 2 ล้านครับพี่น้องนะครับผม ลูกบีบีบอนสันครับ วีโก้ 2 ล้านนะครับ ของโชคเนรมิตฟาร์มครับพี่น้อง วีโก้ 2 ล้านนะครับ ผสมเดือนกุมภา 66 นะครับ ตรวจท้องเรียบร้อย ประกันให้จักเดือนก่อนพ่อ เอาแม่
2 เดือนค่ะ
2 เดือนนะครับผม ประกันให้ 2 เดือนนะครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
55 ค่ะ
55,000 ครับ สำหรับผู้มักขาวโบดนะครับ หนาๆ ลึกๆ ครับพี่น้อง 50,000 กับอีก 5,000 ตำหนิบ่มีจักหม่องเนาะแม่เนาะ
บ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีจักหม่องครับพี่น้อง
กับบ่ติง
นะครับ บ่มีติงเนาะ นะครับผม เอาลูกตัวก่อนตัวผู้ตัวแม่แม่นี่
ตัวแม่จ้ะ
ลูกตัวเมียเนาะ นะครับผม
จ่ายลูกสวยอยู่
ให้ลูกหนาลึกดีอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับ เอาต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับ ไปหาขาวโบดนะครับ เอาเบิ่งทางท้ายเพิ่นก็ดีครับพี่น้อง ท้ายก็งามนะครับ เอาหนาๆ ลึกๆ เลยนะครับ ตัวนี้ เอาบ่ซีเรียสเรื่องสีกับแม่นี่นะครับผม เอาต่อไปเรื่องแม่ลูกเนาะแม่
จ้า
หรือเอาแม่ลูกหรือเอาแม่สาวก่อน
เอาแม่ลูกก็ได้
เอาแม่ลูกก่อนเนาะแม่เนาะ จ้ะ นะครับผม อันนี้แม่ลูก ลูกผู้คือแม่ครับนี่
ลูกแม่ค่ะ
ลูกตัวเมียนะครับ โอ้ แม่สูงใหญ่เลยพี่น้อง 150 บวกนะครับ แม่เพิ่นลูกที่ใดอยู่นะแม่ครับ
ลูกสองค่ะ
ลูกสองเนาะ ลูกที่สองนะครับ อยู่นะแม่เพิ่นนะครับผม
แม่ก็เริ่มเป็นสันแล้ว ไปผสมเอา
นะครับ ลูกหลอดถึงลูกโคมโตแล้วบัดนี้
ลูกหลอดจ้ะ
ลูกพ่อใดแม่
จักพ่อใดเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าผสมหลอดอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบไว้ไหมจ้ะ
เอาครับผม อันนี้ก็แม่ก็ 150 บวกกับลูกประมาณจักเดือนครับ ลูกสาวเพิ่น
4 เดือนค่ะ
ลูกประมาณ 4 เดือนเนาะแม่เนาะ ลูกประมาณ 4 เดือน เปิดร้านมาได้ครับผม
55 ค่ะ
อันนี้ก็ 55,000 ครับพี่น้อง ได้ลูกตัวเมียนะครับ เห็นลูกยาลำก้นนี่ 55,000 แม่นะครับ เป็นงัวโบดครับพี่น้องนะครับ บ้านเฮาเอิ้นงัวขาวโบดนะครับ หรือว่าเป็นงัวมุมๆ นะครับ แต่ว่าในเรื่องของนะครับ พิกเมนต์ เรื่องเม็ดสีนะครับ ทรงลูกสีแดงเข้มเลยครับพี่น้องนะครับ ลูกสีแดงเข้ม โค้งใหญ่นะครับ 55,000 ต่อรองได้เนาะแม่
จ้า
ได้ลูกตัวเมีย ลูกที่ใดก็อยู่นะแม่
ลูกสองค่ะ
ลูกที่สองครับพี่น้อง แม่ 155 เอาสุดคุ้ม ตัวนี้ก็ผสมหลอด แต่เพิ่นก็บ่มีเอกสารนะพี่น้อง มาเบิ่งตนโตเอาหรือนะครับ เบิ่งโตตนเอานะครับ ก็ถือว่าดีครับคู่นี้นะครับ แม่ลูก 55,000 ราคานี่นะครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับผม ต่อไปคู่ที่สองนะครับ
แม่ลูกอะ
อันนี้ก็แม่ลูกคือกัน ลูกสวยๆ เลย
แม่ลูกแม่ติดท้องแล้ว
อันนี้ซื้อสองได้สามบ่แม่
แม่นค่ะ
เอาลูกสาว
สองได้สาม อันนี้ลูกสาว แม่ผสม KF31
เอาลูกสาวเป็นลูก CY160 ครับพี่น้อง เอ็กซเรย์ 825 เจ้าเดอะคิงครับพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ของทำเนียบฟาร์มไทย เอานะครับ ตัวแม่กระทับ KF31 ไว้เลยนะครับพี่น้องนะครับ KF31 นะครับ
2 เดือน
ประกันท้องให้เนาะแม่เนาะ
ประกันค่ะ
2 เดือน
แล้วค่ะ
นะครับ ทับ KF31 ไว้ ประกันท้องให้ 2 เดือน เป็นลูกที่สองคาท้องหรือสามคาท้อง
ลูกสองคาท้อง
ลูกที่สองเนาะ ตัวนี้เป็นลูกแรกเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ CY160 อันนี้ลูกสาวตัวแรกเพิ่นงามเลยพี่น้องนะครับ เอานะครับเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาบ่แม่
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้อยู่มื้ออื่นน่ะ
เอาคุณแม่บ่ได้เฮ็ดเขาให้นะครับผม
มื้ออื่นสิเฮ็ดเขาให้อยู่นี่
เอามืออื่นแม่ว่าได้เฮ็ดเขาให้ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วนะครับได้แม่นี่ไปเพิ่นสิเฮ็ดเขาขุดเขาลูกสาวให้เด้อครับพี่น้องซื้อ2ได้3ใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆแม่ผมว่ามี150แน่นอนเบิ่งลูกสาวครับพี่น้องเบิ่งลูกสาวแข้งขาดีนะครับเอาให้แม่เพิ่นไล่เขาไปหาแม่จังรอบกันไปเร็วไปหาแม่ไป
150 อยู่ดอก ไปพุ่นไป
เบิ่งนะครับผม ต้นโตดีครับพี่น้องคู่นี้หลายไปไหนครับแม่เปิดไว้คู่นี้
85
85ซื้อ2ได้3ผมว่าคู่นี้นะครับไผกำลังหางัวเลี้ยงงบประมาณถึง 80,000 ต้นนี่โทรมาหาแม่เพิ่นเลยครับคุ้มแน่นอนผมบอกเลยว่าซื้อ2ได้3แบบนี้ผมมันหาง่ายๆครับพี่น้องนะครับสุดคุ้มแน่นอนเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเขาให้พร้อมครับพี่น้องนะครับผมบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแต่ละตัวอยู่นี่ของคุณแม่เพิ่นเปิดไว้ให้เอาลูกสาวก็อยู่เล่าๆ4
เขาจน
เดือนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ลูกก็เล่า4 เดือนแม่ก็ท้อง2 เดือนกว่าแล้วตรวจท้องให้อัลตราซาวด์นะครับรับประกันให้พร้อม นะครับมื้ออื่นหมอมาเฮ็ดเขาเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาลูก CY160 ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเฮ็ดเขาไว้ทาเลย
85,000ต่อรองได้ครับพี่น้องบ่เอาแบบนี้สิเอาแบบใดนะครับผมเอาแม่ลูกสุดคุ้มไปเลี้ยงซื้อ2ได้3แบบนี้นะครับหายากครับพี่น้องเอาต่อไปเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวค่ะ
แม่สาวเอาตัวนี้บ่ทันได้ทับได้เนาะสาวนี่
บ่จ้ะ
เอาส่วนสูงก็มี145เนาะแม่เนาะ
จ้า
สีแดงเข้มเลยพี่น้องนะครับประมาณ145นะครับไผมักแดงใหม่ๆแดงเข้มๆแม่นี่นะครับผมเป็นแม่สาวสดสวยเลยนะครับ หลายไปไหนล่ะแม่เปิดไว้
เปิดไว้49
40,000กับอีก 9,000เนาะแม่เนาะ
จ้าต่อได้
นะครับ 49,000ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่สาวนะครับ เอาบ่เคยมีหนูมาก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเรื่องเม็ดสีนะครับเก็บได้เนียนกริบเลยพี่น้องชีดล่างก็กระชับดี ตำหนิบ่มีจักหม่องนะครับย้ำราคาลงเนื้อแม่เปิดไว้
49อ่ะ
49,000นะครับผมเอาต่อไปตัวนี้ก็แม่แยกลูกหัวโล้นครับพี่น้องนะครับแม่แยกลูกหัวโล้น นะครับลูกแรกบ่แยกไป
ลูกแรกค่ะ
เอาลูกแรกครับพี่น้องทับอีกไปแม่
ฮะ
เอาบ่ให้ได้ทับเนาะนะครับผมเอาส่วนสูงกับร้อยเท่าไรแม่ส่วนสูง
140 40บวกอยู่แล้วค่ะ
40บวกอยู่นะแม่เนาะนะครับผมลูกแรกตัวผู้ตัวแม่แยกไปแม่
ค่ะ ตัวผู้แต่ว่าลูกดีดีเขาเจ้าเอาไปเข่าฟาร์ม
ตบ เอา นะครับผมคือลูกผู้เพิ่นแยกเข่าคุ้นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับผมก็เลยเหลือแม่นะครับก็ถือว่าสดสวยนะครับนมงามเลยพี่น้องแม่นี่นะครับผมให้เบิ้งนะครับผม
เพิ่งแยกลูกออกไป
เอานะครับเพิ่งแยกออกไปนะครับนมยังใครไม่ห้อยลูกดูดนมอยู่พี่น้องนะครับแม่สาวนะครับลูกแรกนะครับขันมีอีกลูกก็เป็นลูกที่สอง นะครับเอาไปทับเอาครับพี่น้องแม่นี่หลายไปไหนครับแม่
43ค่ะ
40,000กับอีก 3,000 ต่อรองได้นะแม่เนาะ
จ้า
นะครับสำหรับผู้สนใจ 43,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอาบ่ว่าจะเป็นแม่ทองมีทั้งหมด4โตวแม่ลูก2คู่นะครับแม่สาวนะครับ1โตวแล้วก็แม่แยกลูกอีก1โตวครับพี่น้องก็ทักทายคุณแม่เพิ่นมาได้เบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับผมชอบงัวที่เพิ่นเลี้ยงน้ำทงน้ำทานะครับผมเอามาดูแลง่ายกินอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายนะครับผูกลามน้ำปลาเฟี้ยงจังซี่ก็นะครับเหียนยาเก่งๆจังซี่แหละพี่น้องกินยาเก่งๆจังซี่นะครับผมก็ฝากไว้ข้อคุณแม่อ้อมนะครับเพิ่นมีของดีเพิ่นก็เปิดแบงค์นะครับสำหรับ FC นะครับที่กำลังอยากจะได้งัวไปเลี้ยงก็ขอ ฝากไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับโทรมาคุณแม่เบอร์ใดก่อนครับ
084
ครับ
879 9321 ไลน์ก็ได้ค่ะ
ครับผม ไล่กับเบอร์นี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
Facebook แม่ชื่อว่าไงครับ
อ้อมสีจันทร์ค่ะ
อ้อมสีจันทร์ด้วยครับพี่น้องนะครับ Facebook ของคุณแม่มาชมตัวจริงได้กับบ้าน บ้านมาได้ก่อนแม่
บ้านหนองพักแว่น
บ้านหนองผักแว่นนะครับ
หนองผักแว่น
ตำบลโพทอง อำเภอศรีละภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับเอามากระทักทายคุณแม่มาได้ อย่าลืมนะครับไผยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์มักงัวดีงัวงาม งัวนะครับผมพันธุกรรมดีๆได้เบิ้งได้ชมกับมีความสุขนะครับนอนเบิ้งยามมื้อเช้ามื้อแลงนะครับบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้ขายน้ำเพิ่นกับเบิ้งพ่อเป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจในอนาคตเฮาก็สิได้หางัวมาเลี้ยงได้งามๆคือเพิ่นครับพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่อ้อมไม่หลายนะครับผมนะครับผมมีโอกาสก็ นะครับผ่านไปผ่านมาทางโพธิ์ทองทางศรีละภูมิก็มาแวะมาชมได้ หรือเบิ่งคลิปแล้วสนใจโทรหาคุณแม่ได้เลยส่งหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มราคาคนเลี้ยงเปิดเองขนาดนี้ต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้องนะครับเอามื้อนี้ขอบคุณแม่อ้อมได้ครับผม จากลาพี่น้องมาซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ